นี่กำลังหากาเกียมเนาะ
อืม
ที่พันมักบิงก็มี
เออ
ห่อข้าวต้ม
มี
<laughs>
อะไร
ได้ขายดีอยู่ป่ะ
ขายดีอยู่
ไปก่อนอื่นพี่น้องอันนี้ก็ สิพาเราเบิ่ง
ข้าวต้มบุญยิ้มขันเบงบุญ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนึงเด้อแม่เด้อ
ถ่ายกับเป็นยัง
บ้านภูวา
อืม
เมืองมหาไซ
เมืองมหาไซ
อืมแม่กำลังหากาเกียมเนาะ
อืม
ที่พันมักบิงก็มี
เออ
ห่อข้าวต้ม
มี
เอา
ฮะ
ทางลงใส่ท่าเฮือนี่
มีไปตามนี่เลยแหละ สี่แยกแยกตอนนี้แหละมันฮอดบ้านก้อนไปตอนนั้นฮอดเฮือเลย
อ๋อ โดยโดย
ไปตลาดเข้าแล้ววะ บ่นะไม่ได้มานะ
แม่แล้วชื่อเตเลอแม่นี่ขออนุญาตถามชื่อแม่เลย
แม่เบ้อซื้อเสียน
<laughs> โดย อ๋อแม่เสียเนาะ
เสียนเฉยๆบ่มีแม่เอกไม่โทร
<laughs> ไม่เท่านี่เด้
นี่ไม่ใช่สุด
เออ อยู่นี่แหละเฮือนเนาะ
แม่ร้านเงินแม่
เออ
ตัวนี้แม่
อืม โดยโดย
ไปอยู่จะอยู่
อืมโอ้หลายหลังเนาะ
เขาเนี่ยเพิ่นไปเฮียนหมดแล้ว
<laughs> โอ
เพิ่นไปเฮียนหมดแล้วก็ผู้อยู่ก็อยู่
้ โดย
อืม อืม นี่ได้ตัวไปเฮียนนี่ก็ได้
อ่าภาคนั้นกับภาคนี้นั่นคนละบ้านบ่แม่
แม่นอันนั้นมหาไซ
โอ้
บอกว่า
มหาไซเลยเนาะ
นี่ก็โตมหาไซแหละมหาไซแท้แหละอันนั้น
อืม โอ้มหาไซเทสแล้วเนาะ
อืมอันนี้แหละปีปลายมันอันนี้เพราะว่า
<laughs> ปิดตายมันบ้านภูวาเนาะ
อืม มหาไซไอ้เอ้ยแหละไอ้ล่าแหละ
หกสิบพันบ่
แม่ละส่งสี่พัน
ไปซีเมืองพี่น้องตกไหม
ที่มึงอ่ะที่ใจแล้วมันสนิทเนาะ
ไปต่อเลยพี่น้อง
ห้าพัน
ได้ขายดีอยู่ป่ะ
ขายดีอยู่
อันนี้เด้
ขายจากมือละ
มื้อที่สองมื้อนี้
มือที่สอง มืออื่นก็อยู่บนเก่าปะ
มันเก่า
อยู่บนเก่าเนาะ
ใจเด้อ
ซื้อน้องยังนี่
เสียอายุ
ขายคนเดียว
ห้าพันหรอ
ผมมีมุ้งมาช่วยปะ
ห้าพันแรงหมูก็มาหา
แมลงบ่ บ้านเดียวนี่บ่ เขาห้องกุ้มบ้านยางลานนี่
อันนี้เนี่ยซื้อขนมเนี่ย
โอ้ เอาขายมันมา อ่ะเพิ่นกำลังซ้อมเฮือพี่น้อง อยู่ที่เมืองมหาไซ เพิ่นซ้อม